มันสามารถบินได้ก็ ไม่กล้าไป
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า แม่สามารถ
ไม่เห็นมีอะไร
ไม่มีอะไรดีเลยพันหน้า
เอา
เอ้ยจะ
เยอะกัน
เอ้ยไม่ใช่อ๋อมันมีบันไดเมื่อกี้ไม่เห็น เดี๋ยวคนนะ แม่พ่อขอปีนขึ้นไปนะ
โอ้นี่คือหมอน
แม่พ่อขอปีนขึ้นไปนะได้ไหม แม่ขอปีนขึ้นไปได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ป้า
เอาพ่อขอปีนนะ
เอานอนอ่ะ
บอกว่าไม่ได้แล้วยังจะทำอีกเหรอ
ขอก่อน
เลสซิ่งอย่าไปนอนที่นอนเพื่อนเขานะลูกเลสซิ่ง
ไม่นอน
อย่าไปยุ่งนะ
ไม่ยุ่ง
นี่มายุ่งที่นอนตัวเองได้ขึ้นมาด้านบน
แม่ป้าบิน
อันฟ้า
เดี๋ยวตกกระจายไป
ตกแล้ว
เขาต้องเล่นมาตายแน่
อุ้ยอย่าลูกลูกไฟก่อนไฟช็อต
พ่อขอเล่นหมากคุมนะ
พัดลมติดไหมว่าลองไปเปิดดูดิ
พ่อขอเล่นหมากคุม
ป้าแล้ว แม่
แม่เล่นพ่อเล่น
เปิด
เดี๋ยว
หมากคุมกับ
ทำไม
เดี๋ยว
อ๋ออยู่นี่
พ่อเล่นคนเดียวก็ได้มั้ย
อย่าเล่นไงอ๋อลูกเปิดเป็นเหรอ
เดียว
อ๋อนั่นแหละมันแรงไหม
โอ้ หนัก
แรงไหม
นี่ไง
โอ้
มันกินแล้ว
พ่อหนัก
อ๋อมันแรงอยู่ให้มันลูกด้วย
โอ้
จริงอะ ไหนทำไมไม่เปิดมันหลับแล้ว
อ้า อย่าเล่น
ลูกไปเปิดทิ้งไว้เลย เอาแล้วไฟของเราทำไมไม่ติด
แม่เล่นกับอัลฟา
ฝั่งนี้ไหมอะได้อีกไหม
เลย อัลฟาเล่นกับอัลฟา
เปิดพัดลมก่อนเร็วเปิดพัดลมก่อนเร็ว
พ่อ
มีขนมด้วย
พ่อ พ่อเล่นกับ
ว้ายมันกินไม่ได้มันคิดตังค์ขนมนั่นน่ะ
เฮ้ยตัวเย็น
มันแพงด้วยต้องกินขนมในรถไอ้กูด ขนมในรถนะลูกขนมนั้นน่ะมันก็คิดตังค์
อยากเล่นด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนมาม่าไปเลื่อนรถให้เล่นเปิดพัดลมก่อนสิมันร้อน
อ้าว